วันที่ 10 มิถุนายน 2564 ฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เปิดเผยว่านายวิเชียร ขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้ส่งเอกสารพร้อมลงลายมือชื่อถึงสื่อมวลชนและผ่านกลุ่มจังหวัดที่อดเศษ 51,005 ส่วน 2564 เรื่องขอสั่งจองการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม COVID-19 Vaccine ข้อความเรียนสนพ.นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ใจความระบุว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในประเทศไทยระลอก 3 ยังพบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมผู้ป่วยเสียชีวิตและผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและการระบาดระลอกใหม่นี้ได้กระจายออกไปในหลายพื้นที่เป็นวงกว้างรวมถึงการแพร่ระบาดจากต่างประเทศที่มีการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสทั้งนี้มาตรการสำคัญของการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 คือการให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนและตามรายงานข่าวในปัจจุบันแจ้งว่าการสั่งซื้อวัคซีนโควิด Sinopharm COVID-19 Vaccine ผลิตโดยสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่ง Beijing Institute of Biological Products Co. Ltd. ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้อนุมัติทะเบียนยาให้กับบริษัทไบโอจีนีเทคจำกัดและจำหน่ายให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือคนไทยให้ได้รับวัคซีนอย่างรวดเร็วและเป็นทางเลือกจากวัคซีนหลักอีกทั้งเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลในการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อให้ประชาชนลดการติดเชื้อจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่บริหารงานที่มุ่งเน้นนโยบายด้านการพัฒนาสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการพัฒนาด้านสาธารณสุขที่เน้นการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อพ.ศ. 2558 ภายใต้ความร่วมมือกับโรงพยาบาลอุดรธานีมีความพร้อมและศักยภาพการบริหารจัดการโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดอุดรธานีปลอดจากเชื้อโควิด Covid Free City และเพื่อเป็นการป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพการให้ประชาชนเข้าถึงการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็วและครอบคลุมเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจึงขอสั่งจองการจัดซื้อวัคซีน Sinopharm COVID-19 Vaccine ผ่านราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ภายใต้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเข็มที่ 1 จำนวนเงิน 50 ล้านล้านบาท 50 ล้านบาทถ้วนและเข็มที่ 2 จำนวนเงิน 50 ล้านล้านบาท 50 ล้านบาทถ้วนรวมเป็นเงิน 100 ล้าน 100 ล้านบาทถ้วนเพื่อลดการแพร่ระบาดลดความรุนแรงของโรคและลดการเสียชีวิตของประชาชนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปจากการสอบถามทราบว่าหนังสือขอสั่งจองการจัดซื้อวัคซีน Sinopharm COVID-19 Vaccine ได้ส่งไปแล้ววันนี้ช่วงบ่ายและมีการโทรประสานเบื้องต้นแล้วทำให้ทราบว่ามีอปท.ทั่วประเทศสั่งจองเข้ามาส่วนจะได้ช้าหรือเร็วขึ้นกับจำนวนคิวที่สั่งจองมาด้านนายวิเชียร ขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าจังหวัดอุดรธานีได้รับผลกระทบต่างๆจากไวรัสโควิด -19 เป็นอย่างมากอีกทั้งประชาชนบางกลุ่มไม่สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ทันท่วงที ด้วยความต้องการของประชาชนมีจำนวนมาก แต่วัคซีนมีไม่เพียงพออบจ.อุดรธานีจึงได้จัดสรรงบเร่งด่วนในการสั่งจองวัคซีนดังกล่าวและเพื่อเป็นตัวเลือกในการรับวัคซีนชนิดต่างๆตามความต้องการของประชาชนและให้กำลังใจประชาชนว่าขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของอบจ.อุดรธานีทุกท่านต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดการ์ดอย่าตกแล้วเราจะผ่านวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกัน